นี่เราจะพามามุมลับหาดบานชื่นกันนะคะ อันนี้จะเป็นท้ายหาดบานชื่นนะคะ
นี่ครับ นี่ครับมุม
มุมลับจริงๆค่ะ
ไม่มีใครมานะครับแถวนี้โอ้แต่
น้ำทะเลจะใสมาก
ใสมากเลยนะครับ
นี่เรามาดูกัน
มุมลับจริงๆค่ะ
ไปแม่ปุ๋ย
มุมลับแบบ
น้องพอใจมาเร็ว
ไฟเข้าเลยค่ะ มุมลับไฟเข้าค่ะ
โอ้เร็วหน่อย น้องพอใจลงได้ไหมลูก โอ้มันมันชันอยู่นะให้ยายเอาลงนะ ยายเอาน้องพอใจลงหน่อย ไหน
ปูลมปูลม
วิดูที่ปู นี่ครับแล้วก็ขายทะเลแหวกครับมันจะ
ไหนอะปูปูปู
มีน้ำนี่มีเรือประมงด้วย
ป๊าป๊าไหนอะปู
มันก็วิ่งไปวิ่งมาอยู่ไงครับ นี่ครับโอ้โห
ลมเย็นอะ
สวยมากนะครับ นี่แม่ปุ๋ยเดินไปทะเลแหวกครับ นี่ไงปูลมพี่พี่พร้อมนี่ไงครับนี่ไงวิ่งเทียบเลยพี่ที่พร้อม พอใจนี่ปูปู
อย่าอย่าอยู่นิ่งๆว้ายแต่แล้วลูกปูมันนี่ ปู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 เยอะไหม
โอ้บรรยากาศครับ บรรยากาศตอนเช้าครับวันนี้วันที่เท่าไหร่แม่ปุ๋ย วันนี้วันที่ยี่สิบครับ สิบเอ็ดโมงครับเราเดินมาหาดบานชื่นครับนี่เป็นหาดลับครับคนไม่ค่อยมาดูครับน้ำครับ ดูครับมันสามารถเดินได้เป็นทะเลแบกนะครับ ดูครับน้ำใสมากครับ เห็นตัวปลาเลยทุกคน
ไหนอะปลา
อืม
ไม่มีปลา
จะเดินไปฝั่งนู้นไหมนี่โอ้โห โอ้น้ำ
ปลา
น้ำใสมากเลย
ปลาอะไรอ่ะ ปลาตรงนี้เห็นปลาด้วยปลา
นี่พอใจ นะนี่ลูกอ่ะ มาดูปูนี่ปูปู
ปลาอะไรก็ไม่รู้เนี่ยตรงเนี้ย
ไหนตรงไหนครับไหน จะเดินเข้าไปเอาดึงขากางเกงขึ้นหน่อยพี่ที่พร้อม ดึงขากางเกงขึ้นครับ นี่ครับเรามาแบบสุดหาดเลยนะ หาดบานชื่นนี่มันเป็นท้าย ท้ายหาดแล้วไม่ค่อยมีใครมาครับตรงนี้ไม่มีใครรู้จักครับ น้ำใสมากครับ เห็นตัวปลาเลยเนี่ยมีเรือด้วยนะ